ห้ำก็ไปง่ำก็ไปว่าง่ำก็ไปร้อยพี่น้องเออวันนี้ว่าบุกมากินหอยทอดสุราษฎร์ธานีหอยเจ้าเด่นเจ้าดังถึงงานเกษตรแฟร์ทุ่งใหญ่ไฟลานดวงงานใหญ่ประจำปีของอำเภอทุ่งใหญ่และจังหวัดนครศรีธรรมราชเอพี่น้องเออวันนี้เราบุกมาถึงมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตทุ่งใหญ่พี่น้องนะมาที่นี่บอกเลยงานใหญ่ประจำปีต้องงานทุ่งใหญ่เกษตรแฟร์เกษตรแฟร์ทุ่งใหญ่ปีนี้ไฟลานดวงหนังนับนอนนับเร็ว <laughs> ครบเร็วลานดวงจริงๆเพราะว่าเราบุกมาที่นี่พี่น้องเออมากินหอยทอดสุราษฎร์ธานีไม่ต้องไปถึงสุราษฎร์แล้ววันนี้เรามาค่ายตึงงานที่นี่น้องตาลบอกว่าของเราอส่วนหอยนางรมกินร้อยมากๆพี่น้องเออแป้งนี่นุ่มฟินละมุนส่วนเป็นหอยทอดหรือว่ารวมมิตรทะเลทอดนี่นะของเราก็กรอบร้อยแป้งกรอบจริงๆพี่น้องเออแป้งกรอบแป้งร้อยน้ำจิ้มกะร้อยพี่น้องนะต้องบุกไม้ตึงแล้วแหละที่สำคัญไม่แพงราคาแผ่นละหกสิบบาทส่วนอส่วนนะหอยนางรมล้วนล้วนพี่น้องเออหนึ่งร้อยบาทจัดกันไปคนละจานกับมาดามเดียพี่น้องนะบอกเลยว่าเขาทอดให้สดสดสิ่งสิ่งน้ำจิ้มนี่โคตรฟินพี่น้องเออเฮ้พี่น้องเอองานเขามีตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมกราคมจนถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์ยังมาทันยังไล่วันก่อนพี่น้องเออจัดกันสิบวันสิบคืนมาเซลฟี่กับรูปสวยๆกันได้ล่ะก็กินหอยทอดหรอยๆของสุราษฎร์ธานีจากของน้องตาลนะพี่น้องนะว่ามาถ่ายรูปสวยๆกินของหรอยๆกินหอยทอดของดีเมืองสุราษฎร์ธานีกันได้นี่ยันกันไปชามเติบเติบเฮ้เตินต้องมากันให้ได้นะงานทุ่งใหญ่เกษตรแฟร์ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช